กังนัมสไตล์โชว์ yeah baby
พอยัง
โอ้
ทำแล้ว
ยังไม่มาอีก
อ่าโอ้
เสียงบางครับ
โอ้มาละมาละโอ้
กระโดดกระโดดก็ก็กระโดดด้วยเอาคิวด้วยทำคิวด้วยอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อ่ะกระโดดด้วยอ่ะกระโดด
โอ้โหทำอย่างนี้ด้วยโอ้โหโอ้โหเขาทำยังไงบ้างโอ้โหโอ้โหโอ้ยพี่เขาทำสวยมากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยว
อิด
นี่ทำไงบ้าง
อีกกระโดดกระโดดเหมือนเจ๊พาอ่ะ
นี่ดูพี่พาวรุ่น
โอ้โหกระโดดมากเลยโอ้โห
เออ
โอ้
อ่ากระโดดกระโดดอ่ะ
พี่พาของอย่างนี้หรือว่าอะไร
อ่าอ่าใช่กระโดดอ่ากระโดดเหมือนเจ๊พา
อืม
อ่ะพี่พาวเถอะป้า
อ่า กระโดด
โอ้เต้นใหญ่เลย
อ่าอ่าถูกต้องอ่าพอเราได้อ่าเอาทำท่าได้อ่าถูกต้องอ่า
กระโดดโดดโดด
พี่สาเถอะไปหน่อย
เอาจบมา
ปักกังน้ำสไตล์
อุ้ยมาอีกอ่ะ พี่พาไปด้วยเนี่ย ว่าไม่พาที่จับเนาะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหทำไงโอ้โห
ดูดิเจ๊เต้นอะไรอ่ะ
นี่ พี่พาวเต้นใหญ่เลยลูก
โอ้โหเหมือนกันเลย
โอ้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 
โอ้ โห โอ้โห
มองมองมามีแอร์ด้วยสิอ่าอ่าอันนี้ท่าอะไรอันนี้ทำไม
เราถอดเสื้อ
อันนี้ทำไม
ถอดเสื้อ
อ่า
เดี๋ยวก่อน
อ่ากระโดดสูงๆด้วยโอ้
เออ
เอากระโดดสูงๆด้วย
อยู่นี่อยู่นี่
เขากลัวพี่พลอยจะเหยียบเขาไงเขาก็
อ่าอ่ากระโดดด้วย
อุ้ยเหมือนเราเลยอ่ะ เอ๊ะแล้วเขาทำแบบเนี้ย
อย่าดูพี่พาวดูพี่พาวถึงแล้วนะจะถึงแล้วนะ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วพี่พลอยมาละ
แต่มาใครมากับพ่อ
พี่พลอยมาละ เดี๋ยวทำอย่างนี้อ่ะ
โอ้ปัง
อุ้ย
อ่ะ
โดนใหญ่เลยอาตาทำไง
ก็ถูกงู
อ่ากระโดดใหญ่เลยอืมอุ้ยกระโดดใหญ่เลยโอ้อาบน้ำด้วยเหรออุ้ยเขาติ้งทำไงแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนมากแล้วแบบมาเลยโอ้โหเหมือนกันเลย
โอ้เจ๊เจ๊เต้เจ๊เต้ เจ๊เจ๊ดูตาด้วยโอ้ใช่เจ๊อ่ะ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ติ้งอ่ะเนาะเอะ
อืม
โอ้โหโอ้โหเหมือนกันมากเลยอ่ะ โอ้โอ้โหทำไมตัวยาเบดเดียวกันเลยอ่ะ โอ้ โอ้ยทำไง
โอ๊ะโอ๊ะ อ๊บอ๊บ
Up up up.
อ๊บอ๊บอ๊บ
แม่นี่อะไรสินะ
อ่ะอะไรอ่ะดูสิ
อ่าจบแล้ว
โอ้
ไอ
ย
ไอโจมากัดเสือกี้
จบแล้ว